ทิมพิธาเปิดตัวผู้บัญชาการสูงสุดในบ้าน ชาวเน็ตแห่คอมเมนต์สนั่น เรียกได้ว่าตอนนี้ความฮอตไม่แพ้ดาราเลย สำหรับทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกล ที่ถึงแม้จะไม่ได้ตำแหน่งนายกคนที่ สามสิบ แต่ได้ใจคนไทยหลายๆคน และเป็นที่ทราบกันดีว่าทางด้านทิมพิธานั้นตอนนี้เป็นโสด และใช้ชีวิตอยู่กับลูกสาวน้องพี่พิมพ์ ซึ่งหัวใจเจ้าตัวก็ยังไม่เปิดรับ ตอนนี้โฟกัสแค่เรื่องงานและลูกสาวเท่านั้นล่าสุดทางด้านทิมพิธาเปิดตัวผบ.ทบ.คนสวยกลาง ไอ จี ซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็นลูกสาวน้องพี่พิมพ์นั่นเองค่ะ โดยทางด้านทิมพิธาได้โพสต์ข้อความเอาไว้ว่าผู้บัญชาการที่บ้านเอาจริงมากพ่อหิวขาหมูอะลูก ซึ่งงานนี้ทำเอาชาวเน็ตแห่เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่น